นี่แหละครับเพื่อนๆ ก็ปลูกเรื่อยๆครับ ตายก็ปลูกแทนใหม่นะครับแล้วก็ยังมีต้นเป็นอยู่เนาะ ทีนี้ก็จะเป็น กลุ่มของสวนยางนานะครับ แล้วก็พืช เบญจพรรณอื่นๆ รวมทั้งผลไม้นะครับในนี้ก็มีทับทิมสยามด้วยเนาะ กว่าต้นไม้จะโตนะครับ พืชอื่นๆก็ได้ผลผลิตไปแล้วนะครับ และอีกอย่างนะครับ การปลูกอย่างนี้เนี่ย พอเขา แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ พืชต่างๆ ให้ผลผลิตมันก็จะทยอยให้เป็นรุ่นๆไปนะครับ เป็นการวางแผนปลูกปีนี้ได้อะไรปีหน้าได้อะไรปีต่อไปทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราปลูกทยอยปลูกเนี่ยก็ เพื่อนๆจะเห็นว่าหญ้าด้านข้างก็ยังสูงอยู่เนาะนะครับ เพราะว่าต้นไม้ของเรายังไม่โตพอได้เหยียบหญ้านะครับ ถ้าต้นไม้เราโตพอหญ้าพวกนี้ก็จะไม่เกิดแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ปลูก ไม้วันนี้เพื่อประโยชน์ระยะยาวในวันหน้านะครับ เป้าหมายของเรานอกจากปัจจัยสี่ก็คือเห็ดครับ ยางนานะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ